รู้แล้วรีบทำตาม คนที่มีสุขภาพดี ห่างไกลจากโรคต่างๆ กิจวัตรประจำวันของเขาทำอะไรบ้าง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา เชื่อว่าหลายๆท่านก็ต้องอยากทราบว่า คนที่เขามีสุขภาพที่ดีนั้น กิจวัตรในแต่ละวันเขาทำอะไรกันบ้าง เผื่อว่าจะได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองบ้าง งั้นไม่ต้องรอแล้วล่ะค่ะ เพราะวันนี้สุดติ่งแอบมีเคล็ดไม่ลับสำหรับคนที่เขามีสุขภาพดี เขามีกิจวัตรประจำวันดีๆ ที่ทำเป็นประจำ เขาทำอะไรบ้าง มาเช็คกันค่ะ หนึ่ง คนที่มีสุขภาพดีมักจะหายใจลึกๆ สำหรับการหายใจลึกๆ เป็นการช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ซึ่งประโยชน์จากการหายใจลึกๆเข้าและออกอย่างเป็นจังหวะนั้น จะช่วยลดความเครียด ลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ทว่าหลายท่านอาจจะสงสัยว่าการหายใจลึกๆเข้าและออก จะต้องหายใจตลอดทั้งวันเลยหรือเปล่า ซึ่งขอแนะนำว่าให้กำหนดลมหายใจลึกๆเข้าและออกวันละสิบนาที ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ สอง คนที่มีสุขภาพดีมักจะทำกิจกรรมกลางแจ้ง การทำกิจกรรมต่างๆกลางแจ้งจะทำให้ร่างกายได้รับวิตามินดีจากแสงแดด ซึ่งนั่นก็จะส่งผลต่อความแข็งแรงของกระดูกและสุขภาพจิตใจ ดังนั้นจึงแนะนำว่าในช่วงตอนเช้าที่แสงแดดอ่อนๆ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆ ที่จะทำกิจกรรมต่างๆกลางแจ้ง เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายของเราได้รับวิตามินดีจากแสงแดด และการทำกิจกรรมเช่นนี้เป็นประจำทุกวัน หรืออาจจะอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็จะช่วยปรับสภาพจิตใจและร่างกายของเราให้ดีขึ้นค่ะ สาม คนที่มีสุขภาพดีมักจะเป็นคนอารมณ์ดี รู้หรือไม่คะว่าการหัวเราะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้สุขภาพดีได้ เพราะทุกครั้งที่มีการหัวเราะนั่นเท่ากับว่าเป็นการปลดปล่อยความเครียด ส่งผลทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมา อีกทั้งการหัวเราะยังสามารถช่วยเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายได้อีกด้วย ดังนั้นในผู้สูงอายุถือว่าเป็นวัยที่ควรหาละครหรือภาพยนตร์ตลกๆให้ท่านดูบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยให้ท่านได้หัวเราะบ่อยขึ้น ช่วยให้คลายความเครียดได้ นั่นก็จะส่งผลทำให้เป็นคนที่มีความจำที่ดีขึ้นค่ะ สี่ คนที่มีสุขภาพดีมักจะทำอาหารกินเอง แน่นอนว่าสุขภาพที่ดีจะต้องเริ่มจากการดูแลสุขภาพด้วยการหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วย โดยเฉพาะอาหารจะต้องเป็นอาหารที่ทำกินเอง ถึงจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะสามารถที่จะควบคุมปริมาณของเครื่องปรุงได้ สามารถหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีไขมันสูง และควรกินผักและผลไม้ให้มากขึ้น แค่นี้ก็จะช่วยให้เป็นคนที่มีสุขภาพดีได้แล้วล่ะค่ะ ห้า คนสุขภาพดีจะเข้านอนเวลาสี่ทุ่ม สุขภาพไม่ดีก็มักจะมีสาเหตุมาจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วในยุคที่เทคโนโลยีมีความทันสมัยเช่นนี้ ผู้คนให้ความสำคัญกับหน้าจอมากขึ้น นั่นเป็นต้นเหตุทำให้ต้องนอนดึก ซึ่งการเข้านอนก่อนสี่ทุ่มถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของคนที่มีสุขภาพดีนะคะ เพราะช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการนอนหลับพักผ่อน ก็คือช่วงเวลาสี่ทุ่มจนถึงตีสอง เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายจะได้พักผ่อนครบตามชั่วโมงที่ต้องการ เป็นช่วงเวลาที่ระบบการทำงานต่างๆภายในร่างกาย ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ หก คนที่มีสุขภาพดีมักจะชอบกินถั่ว คนที่มีสุขภาพดีจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินขนมขบเคี้ยว ไม่ชอบกินจุบกินจิบ แต่คนที่มีสุขภาพดีจะเป็นคนที่ชอบกินถั่ว หรืออัลมอนด์เป็นของว่างแทน ซึ่งถั่วถือว่าเป็นอาหารที่ควรกินให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ เพราะถั่วมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก ทั้งดีต่อระบบเผาผลาญในร่างกาย ช่วยเสริมความจำที่ดี ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น และยังช่วยควบคุมน้ำหนักได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ